ธรรมชาติน่ายล ภูมิพลเขื่อนใหญ่ พระเจ้าตากเกรียงไกร เมืองไม้และป่างาม การผจญภัยของ First Trip ได้กลับมาอีกครั้ง แม้ระยะทางจะยาวไกลสักแค่ไหน แต่สิ่งที่ได้กลับมาก็ทำให้หิวใจทุกครั้ง ณ ดอยหลวงตาก จังหวัดตาก
อ้าว สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับ First Trip นะครับ ห่างหายกันไปตั้ง 2 ปี ไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลย วันนี้นะครับเฟิร์สก็จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ดอยหลวงตาก จังหวัดตากกัน จะทรหดแค่ไหน กระเป๋าแค่เนี้ยจะอยู่ได้กี่วันเนี่ย ก็ไปขึ้นเขากันเลยครับผม
10 โมงเช้าจากรังสิตนะครับ ตอนนี้ 5 โมงแล้วเราอยู่ที่จังหวัดตากเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และจุดแรกของเราที่เราแวะก็คือที่เขื่อนภูมิพลครับ ที่นี่นะครับก็จะเป็นที่ที่เราต้องค้างคืนกันเพื่อที่จะเตรียมตัวขึ้นเขาในวันพรุ่งนี้ เดี๋ยวไปเช็คอินกันดีกว่าปะ แล้วตอนนี้เราก็กางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ วันนี้เราจะนอนที่นี่กันที่เขื่อนภูมิพล แล้วพรุ่งนี้เช้าเราจะเดินทางขึ้นเขากัน สวัสดีตอนเช้าครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เวลาตี 4แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเตรียมตัวเพื่อไปที่จุดลงทะเบียนขึ้นดอยหลวงกันนะครับ ตอนนี้ก็เวลา 7 โมงนะครับ เราก็มาถึงที่แคมป์บ้านห้างดันเอแล้วนะครับ เพื่อที่เราเนี่ยจะกินข้าวเช้าแล้วก็เตรียมตัวขึ้นรถข้างหลังเราเนี่ยครับ เพื่อไปขึ้นเขากันนะครับ เดี๋ยวไปกินข้าวก่อน และตอนนี้เราก็ถึงจุดที่เราจะต้องขึ้นเขากันแล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เมื่อก่อนจะเป็นห้วยเนาะ ซึ่งตอนนี้มันแล้งแล้ว ไม่มีน้ำเลย เขาบอกว่าระยะทางจากตรงนี้นะครับ ขึ้นไปถึงยอดเนี่ยก็คือประมาณ 11 กิโลเมตรนะครับ ตอนนี้มัน 8 โมงกว่าแล้ว เราก็ไม่แน่ใจว่าเราจะถึงยอดตอนกี่โมงนะครับ มาเอาใจช่วยเฟิร์สกันว่าเฟิร์สจะอยู่รอดจนถึงยอดไหมนะครับแล้วตรงนี้เราก็อยู่ที่จุดแวะพักนะครับ ซึ่งตอนนี้มันพักเสร็จละ <laughs> เอาเป็นว่าไปกันต่อ อีกไม่กี่อึดใจหรอกมั้ง คิดว่านะ ป่ะ ตอนนี้ 10:11 นะครับ เราก็มาพักกัน โดยข้างหลังเป็นภูเขาแล้วก็หมอกนะครับ สวยมาก ตอนนี้เราหลีกรถมา มีรถมา ตอนนี้เพิ่งผ่านมา4 โลเอง แล้วจุดหมายของเราก็อยู่ข้างหลังแล้วนี่ บนจุดนั้น ต้องไปที่นี้ ไปกันต่อ กิโลเมตรที่ 8 ไปต่อ ตอนนี้ก็ถึงลานสนแล้วนะครับ เดี๋ยวสักพักเนี่ยเราก็ใกล้ถึงจุดกางเต็นท์แล้ว เหนื่อย แล้วตอนนี้เราก็ถึงจุดกางเต็นท์แล้วนะครับ ในเวลา 3 โมงตรง เดี๋ยวประมาณช่วงเย็นเนี่ยเราก็จะพาไปดูพระอาทิตย์ตกดินกัน แล้วขอตัวไปเก็บข้าวของแล้วเจอกันที่จุดชมวิวครับ ตอนนี้เวลาเกือบ 5 โมงแล้วนะครับ เราก็กำลังจะเดินทางไปดูพระอาทิตย์ตกกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ต้นสนเดียวดายนะครับ น่าเสียดายที่พระอาทิตย์ไม่เป็นใจกับเรา ฟ้าปิดจ้า เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยเราก็จะกลับที่พักกัน แล้วก็พรุ่งนี้เช้าเจอกันที่หมอก สวัสดีตอนเช้าครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เวลาประมาณตี 5แล้วนะครับ อากาศข้างนอกก็มีลมแรงแล้วก็หนาวมาก แล้วเต็นท์ก็มีความชื้นนะว่าเมื่อคืนเนี่ยฝนตก เดี๋ยวช่วงสุดท้ายนะครับ เราก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยไปเที่ยวชมทะเลหมอกนะครับ เขาว่าคิดว่าน่าจะมีหมอกแน่นอนแหละ แต่ตอนนี้หนาวมาก แล้วก็เป็นอย่างที่หวังไว้ครับ มีทะเลหมอกปกคลุมจนมองอะไรแทบไม่เห็น สายลมเย็นๆพัดผ่านไปมา ทำให้การขึ้นมาข้างบนนี้ หายเหนื่อยไปในพริบตา เรามาพิชิตแล้วนะ ดอยหลวงตาก เป็นยังไงบ้างครับกับการมาพิชิตดอยหลวงตากในครั้งนี้ เห็นเฟิร์สแพ็คกระเป๋า เห็นเฟิร์สเดินจากข้างล่างมาถึงที่นี่ หวังว่าทุกคนคงจะชอบกันนะครับสำหรับครั้งหน้านะครับเฟิร์สจะพาไปเที่ยวที่ไหน จะสวยขนาดนี้ไหม ติดตาม Firsttrip ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย